2ใบนี้ก็มูลค่าหลายหมื่นบาทต่อใบนะครับคร่าวๆ3ใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 25,000
เหมือนการพนันอย่างหนึ่งว่าเราจะได้เจอของดีหรือว่าได้เจอของไม่ดีแต่ว่าถ้าเราเจอของดีก็คือได้ของแพงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
การ์ดเกมไทยที่ราคาเป็นหลักหมื่นเนี่ยมีอยู่จริง
การ์ดเกมกำลังกลายเป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกที่คนไทยจำนวนมากหันมาให้ความสนใจนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นกิจกรรมยามว่างแล้ว ยังนับเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักล้าน โดยเฉพาะในปี 2025 ที่ก่อนหน้านี้มีรายงานค่ะว่า มีจำนวนผู้เล่นการ์ดเกมในไทยเพิ่มขึ้นทะลุ 1 ล้านคน และมีมูลค่าตลาดพุ่งเกินกว่า 1,500 ล้านบาทเลยค่ะ
จริงๆต้องเรียกว่าเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับการ์ดโตขึ้นทั้งในแง่ของร้านค้าแล้วก็ในภาพรวมด้วยเพราะว่าตลาดตัว segment ของการ์ดเกมเนี่ยโตขึ้นทั้งประเทศไทยเลย
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการ์ดเกมชื่อดังที่ได้รับความนิยมกันมานานแล้ว ทั้ง Magic the Gathering Pokemon One Piece หรือ Vanguard แต่ในช่วง 2-3 ปีมานี้ก็มีการ์ดเกมเจ้าใหม่ที่เข้ามาในตลาดเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการ์ดเกมที่พัฒนามาจากแบรนด์ดังขวัญใจเด็กๆ อย่าง Disney Lorcana Gundam Ultraman หรือแม้แต่เกมมือถือยอดนิยมอย่าง Cookie Run ค่ะ
ต้องยอมรับก่อนว่าจริงๆแล้วการ์ดเกมเนี่ยมันทำกำไรได้สูงมากๆยกตัวอย่างอย่างเช่นทุกคนรู้จักอย่างโปเกมอนการ์ดแบรนด์โปเกมอนเองอะสิ่งที่ทำให้เกิดกำไรสูงสุดในบริษัทก็คือการ์ดนั่นเองครับด้วยตัวกำไรเองเนี่ยก็เลยมีนักลงทุนที่อยากลงทุนในจุดนี้มากยิ่งขึ้นและก็มีบริษัทที่ใหญ่ๆมากมายอยากจะผลักดันการ์ดเกมของตัวเองขึ้นมานะครับผมมาสนับสนุนส่วนนี้นั่นเอง
แต่แบรนด์ที่สร้างกระแสให้คนไทยหันมาเริ่มเล่นการ์ดเกมกันเป็นจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อในปีนี้ กลับเป็นการ์ดเกมฝีมือคนไทยที่มีชื่อว่า Battle of Talingchan ซึ่งมีจุดกำเนิดมาจากช่องแอนิเมชันเสียดสีสังคมบน YouTube อย่าง pasulol ที่สามารถดึงดูดให้กลุ่มคนทั่วไปเข้ามาลองเริ่มเล่นการ์ดเกมเป็นครั้งแรก ทั้งยังมีผู้เข้าร่วมในงานแข่งขันครั้งล่าสุดมากกว่า 400 คน
จะเรียกตัวเองว่ารักชาติได้ยังไงถ้าไม่ได้เล่นการ์ดรากเหง้าของตัวเองนะฉันขอตั้งด่านค่ายบางระจันอัญเชิญนายจันหนวดเขี้ยวและนายทองเหม็นออกมาจงปกป้องบ้านผมเหมือนที่ท่านปกป้องบ้านของท่านเองเมื่อ200 ปีก่อน
Battle of Talingchan เนี่ยก็เกิดมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วมีการพัฒนาต่อเนื่องตลอดทั้ง 2 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ฮิตมากๆอีกปีหนึ่งนะครับผมการ์ดเกมเดี๋ยวนี้มีความน่าสนใจมากเนื่องจากมีความเป็นไทยการ์ดเกมสนุกเข้าใจง่ายนะครับจะเห็นว่าจำนวนคนเล่นเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆและมีคนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ
นอกจากการเล่นเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือการแข่งขันเพื่อชิงรางวัล การ์ดเกมยังมีการซื้อขายหรือการ trading ระหว่างผู้เล่นและนักสะสมด้วยกัน ซึ่งหลายคนก็สามารถทำกำไรจากจุดนี้ได้ในมูลค่าที่สูงมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ 13,000 ครับ ก็เป็นเซต3ใบ 13,000 ถ้าแยกใบก็หลายพันอยู่ครับ
ตอนนี้ราคาก็น่าจะขึ้นไปสูงอยู่ครับ การ์ดชนิดนี้มันเป็นกระแสอยู่ราคามันก็เลยพุ่งสูงขึ้น
2,000 up ครับ ก็ด้วยการที่เราโตขึ้นนะครับ เราก็อยากหางานอดิเรกที่เราสามารถสนุกกับมันได้ แล้วก็ สามารถทำเงินให้เราได้ด้วย
คนที่เข้ามาในสมัยเนี้ยเขาไม่ได้มองการ์ดเกมมันเป็นแค่การเล่นกันการ์ดมาเล่นกันเขามองเป็นการลงทุนครับเพราะว่าสมัยเนี้ยพอคนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ value ของการ์ดเนี่ยมันก็เยอะขึ้น ราคาของการ์ดที่คนที่ ซื้อเพื่อการทำกำไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเริ่มเยอะขึ้นการ์ดโปเกมอนอะไรพวกเนี้ยโอ้โหใบหนึ่งก็หลักล้านนะครับ
โอ้หลายสิบล้านบาทนะครับ อย่างล่าสุดของ Magic the Gathering นะครับ The One Ring นะครับผมเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยซื้อขายจบกันไปที่ 78 ล้านบาทนั่นเองนะครับนี่ยังไม่รวมการ์ดเก่าๆที่หายากมูลค่าเป็นร้อยล้านมีแน่นอนครับ
แน่นอนว่าการที่จะเข้ามาลงทุนกับการ์ดเกมหนึ่งในสิ่งสำคัญก็คือการรับรู้และเข้าใจถึงปัจจัยต่างๆที่จะส่งผลต่อราคาของการ์ดเช่นระดับความหายากและความต้องการในตลาดทั่วโลก
ในแง่ของการ์ดสะสมทั้งหมดนะครับผมราคาเนี่ยผู้ผลิตหรือว่า publisher เนี่ยไม่ได้เป็นคนกำหนด แต่ว่าเป็น community ที่รองรับนั่นเอง ขึ้นอยู่กับว่า demand เลยครับว่ามีคนต้องการมากน้อยแค่ไหน และมันหายากมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นคนเล่นเนี่ยใบเนี่ยปกติใบละ 50 บาท อีกวันหนึ่งใบเนี่ยได้แชมป์จาก 50 อ่ะขึ้นมาเป็น1,000 2,000เนี่ยเห็นกันทุกปี การ์ดบางอย่างอ่ะราคาขึ้นยิ่งกว่าหุ้น บางคนก็เลยสนใจในแง่การลงทุนของการ์ดเกมนั่นเอง
นอกจากนี้การ์ดเกมยังสามารถเพิ่มมูลค่าได้ด้วยการตรวจสอบเพื่อการันตีคุณภาพหรือที่เรียกว่าการเกรดซึ่งจะวัดระดับความสมบูรณ์ไร้ตำหนิหรือริ้วรอยโดยมีคะแนนสูงสุดที่10คะแนน
ที่มันเป็นที่นิยมทั่วโลกเนี่ยก็จะเป็น graded card หรือเขาเรียกว่า slab นั่นเองนะครับผมซึ่งการเกรดการ์ดเนี่ยเป็นการการันตีว่าการ์ดใบนั้นแท้ไม่แท้และคุณภาพเป็นอย่างไรบ้าง center สวยไหม ขอบเป็นยังไง อย่างเช่นการ์ดมีเป็นล้านใบทั่วโลกเนี่ยแต่การ์ดที่ได้เกรด10 แบบ 10 10 10 prestige เนี่ยมีแค่หลัก 10 หรือหลักร้อยนั่นเองนะครับแปลว่าเป็นที่ต้องการของทั่วโลกแน่นอนเพราะนั้นพวกนั้นก็จะเป็นการ์ดที่นักสะสมนักลงทุนอยากได้กันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดสะสมส่วนตัวนะครับผมอย่างแรกขออนุญาตโชว์เป็นโปเกมอนแล้วกันนะครับผมสองใบนี้ก็มูลค่าหลายหมื่นบาทต่อใบนะครับคร่าวๆ Magic Final Fantasy Token นะครับผมเป็นนี้ครบชุดเลย 3 ใบนะครับจะเห็นได้ว่าเกรดเขาบางใบเนี่ยจะเป็น 10 10 10 หมดเลย ทั้งมือเนี่ยเป็นแสนอยู่แล้วนะครับผมการ์ดที่สุดฮิตณตอนนี้ครับเมียไพ่สวนกับเจ้ากลาดียังไงนั่นเองนะครับใบนี้ได้ 10 ด้วยน่าจะหายากมากๆนะครับผมถ้าเกรดแล้ว 10เนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนครับการ์ดเกมไทยที่ราคาเป็นหลักหมื่นเนี่ยมีอยู่จริง
ในส่วนของผู้เล่นและนักสะสมหลายคนก็เริ่มก้าวเข้าสู่วงการการ์ดเกมด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันนะคะ มีทั้งเล่นเพื่อความสนุก สะสมเพราะใจรัก หรือเข้ามาเพราะเห็นช่องทางที่จะลงทุนเพื่อทำกำไร เพราะการ์ดบางใบก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเร็วยิ่งกว่าทองคำอีกค่ะ
เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับ การที่ได้มาที่ร้านได้มาเจอกับ commu ที่มีเพื่อนๆเยอะๆ แล้วก็คล้ายๆเล่นบอร์ดเกมอะครับ ได้มาสนุกกันร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
เป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจในอนาคตในการลงทุนนะ มากกว่ามันเทียบเท่ากับตอนนี้เทียบกับราคาทองด้วยซ้ำ
ความสนุกคือนี่ครับ การได้สุ่มกาชา ได้เปิดซองมันเหมือนการพนันอย่างหนึ่งว่าเราจะได้เจอของดีหรือว่าได้เจอของไม่ดี เป็นเหมือนกับถ้าเราเจอของดีก็คือได้ของแพงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
และนั่นก็ทำให้การ์ดเกมได้กลายเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความนิยมแห่งปี 2025 ซึ่งก็เชื่อนะคะว่าถ้ากระแสความนิยมยังคงขยายต่อไปอีกในปี 2026 นอกจากจะทำให้บรรยากาศของตลาดการ์ดเกมคึกคักมากขึ้น ก็น่าจะพอช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ
มันจะยิ่งโตขึ้นโตขึ้นครับด้วยจำนวนผู้เล่นที่มากขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นและที่สำคัญครับประเทศไทยเองเนี่ยมีศักยภาพในการจัดงานระดับ regional แปลว่าเราสามารถเป็น host งานที่รวมนักแข่งจากทั่วประเทศทั่วโลกในฝั่งเอเชียแปซิฟิกหรือทั่วโลกเนี่ยมาจัดในไทยมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมการท่องเที่ยวการอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตลาดในบ้านเราเนี่ยโตทุกช่องทางเลยนะครับ